สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ